ครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ประมวล Winya พาเที่ยวพามาเบิ่งของแปลกนะครับ แปลกจังใดพี่น้องก็สิเห็นนะครับเนาะ ของแปลกของแปลกก็คือ จังงัวควายนี่ออกลูกสี่ขาห้าขา มันก็เป็นของแปลกนะครับ กบมีขาสามขาจังซี่นะครับ ของแปลกมันหลายอยู่แล้วนะครับ ปลาไหลแปลกกับมีพี่น้องเคยเห็นอยู่แล้วนะครับ แปลกจังใดอาจจะมีสองหาง มีต่างๆนานาไปนะครับ สีปลาไหลทางเทียกับปลาไหล สีปลาไหลส่วนมากก็จะเป็นสีแบบแดงๆทั่วไปนะครับปลาไหลเนาะ เมื่อวานพอพอตามันไปดักนะครับ เมื่อวานเป็นวันพระแปดค่ำนะครับ พอต่อไปดัก ดักเขาเรียกว่าดักตุ่มเนี่ยนะครับ อยู่ฝั่งพ้องนะครับ อยู่กอไผ่มันเป็นเป็นเลิ่งเป็นเวิ้งนะครับ อยู่ฝั่งพ้อง ติดปลาไหลขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับแต่เป็นสีทอง สีทองงามนะครับ งามอีหลีนะครับ เดี๋ยวอยากอยากพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ เพราะว่ามันมีข่าวข่าวต่างๆนานากับปลาไหลนี่ ผู้ใดได้ปลาไหลสีทองนี่สิเป็นคนมีโชคมีลาภหน่อยหน่อยคนสิสิได้นะครับเนาะหน่อยคนสิได้แบบนั้นหน่อยตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยเห็นจริงๆจังๆเทียนะครับ เห็นแต่ด่างๆเป็นด่างๆแดงๆเหลืองๆก็คือเป็นด่างๆแต่นี่พอตาได้มาตัวหนึ่งนะครับ คือเมื่อวานเป็นวันพระแปดค่ำได้มานะครับ ติดตุ่มนะครับ เป็นปลาไหลทองทองเหลียงเบิดเลยครับเหลียงทั้งโตเลยโตอ้วนส่ำงามพร้อมนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับนะ นี่นะครับ นี่แหละครับปลาไหลทองนะครับ พี่น้องแนมสังเกตเลยมันง่ายไงเลยครับเด้อแนมเบิ่งง่ายๆเด้อว่าเฮาแนมลงไปในป่าผักบุ้งนี่ในเขี้ยผักบุ้งนี่สิเหลียงไอ้เห่อเห็นบ่เหลียงหุ้ยเห็นบ่พี่น้องสิกล้ากินอยู่ที่แบบนั้นแม่นบ่พี่น้องเบิ่งดูคือมันเห็นคนมันสิเชื่องไหมครับพี่น้องปลาไหลเชื่องไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท้องต้อง Winya สิพาเฮ็ดเบิ่งนะครับนี่เห็นบ่สิบ่ด่วนเร็วไหมครับสิบ่ย้านคนไหมนะครับใหญ่ประมาณแขนเด็กน้อยนะครับ แขนเด็กน้อยนะนี่บ่ย้านคนนี่ครับเห็นบ่ก็สียุงสีนะครับเห็นบ่เป็นสีทองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Winya สิเอาไอ้ไอ้ผักบุ้งออกเบิ่งนะสิถ่ายคักๆนะครับนะพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายคักนะเดี๋ยวสิออกเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวผักบุ้งมาไว้นี่กันในอ่างนี่กันนะครับนี่เอาไว้พื้นที่หลังก็ได้นะครับสิได้เห็นชัดๆพี่น้องพี่น้องสิเห็นปลาไหลทองชัดๆงามๆเบิ่งดูครับ นี่เห็นปะ เพิ่นสิเป็น เป็นจุดด่างๆนี่ Winya ว่ามันมัน มันสิเกิดจากธรรมชาติหรือเกิดจากตุ่มมันอยู่ใน ในตุ่มแม่นบ่เขาเจ้าไปใส่ตุ่มพอเฒ่าไปใส่ตุ่มมานะครับ สิสิสิห้อยห้อยต่ำห้อยชนห้อยหยังคือใดบ่หรือสิเป็นมาโดยกำเนิดของเพิ่นก็ได้นะครับเนาะ สีทองงามนะครับเบิ่งด้วยนี่ จับได้ไงมาสบายเลยครับบ่บ่บ่ดูบ่ดันนี่สีงามๆเห็นบ่ นะครับเนาะ งามมากนะครับ ขออนุญาตจับเด้อเนี่ยเครื่องพี่น้องเชื่องไหม จับได้เชื่องไหมครับปกติปลาไหลปลาไหลแม่น้ำเนี่ยเขาจับสิจับบ่ได้เด้ครับเนี่ย สิแบบ ดงดงฟงดงเลยไหมว่าสิโดดหนีไหมครับ เนี่ยตรงหัวเพิ่นนี่ขออนุญาตขออนุญาตเบิ่ง เนี่ยตรงหัวเพิ่นนี่เห็นบ่ครับ สิมีด่างๆจักหน่อยนะครับ ทองอีหลีอีหลอครับทองแบบแห้งๆเลย เดี๋ยวซูมให้เบิ่งใกล้ๆก็ได้ครับซูมให้เบิ่งใกล้ๆเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวซูมเบิ่งใกล้ๆเอานี่ครับ เห็นปะเดี๋ยวซูมใกล้ให้เบิ่งเบิ่งนะครับ เป็นเรื่องแปลกนะครับบ่แม่นว่าสิได้เห็นกันง่ายๆปลาไหลทองแบบนี้บ่แม่นว่า สิจับได้ทั่วไปเนาะ ทั้งๆที่ หม้องกอไผ่สวนตาตรงนั้นนี่ คนก็ไปหา ปลาไหลอยู่บ่เซานะครับเนาะ โอ้ ขออนุญาตขออนุญาตผิดมันมันกล้องบิดกล้องวิดผิดนะครับขออนุญาตเด้อถ่าย นี่ให้คนมาเบิ่งนะครับ เคยมีข่าวออกอยู่นะครับที่ว่า ชาวไร่ชาวนาเฮาได้ไปจับปลาไหลได้นำทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ปลาไหลทองปลาไหลเผือกเขาเอิ้นปลาไหลเผือกเนาะ ก็ มาอยู่บ้าน ก็ได้โชคได้ลาภนะครับได้โชคได้ลาภก้อนบักใหญ่ล่ะ เนาะ นี่ก็ คาดว่าเนาะ คาดว่าอาจสิเป็นไปได้คือกันบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวยายลองซูมซูมไกลๆนะครับเนาะ นี่ นะครับซูมเบิ่งไกลจักหน่อยเนาะสิได้เห็นชัดๆนะพี่น้องเอ้า เดี๋ยว Winya สิบ่จับบ่กวนเขานะครับเพราะว่าบ่กวนเพิ่นดอกเพราะว่าย้าน แต่มันผิดมือมันผิดสิเฉามือนะครับเนาะบ่อยากให้จับนะครับ แต่จับได้เชื่องๆนะครับปกติปลาไหล ปลาไหล น้ำหนองน้ำน้ำ พองน้ำหนองเนี่ยมันก็สิ สิเปรียวเนาะเฮาจับบ่ได้เด้ครับโดดดงๆแม่นบ่ อันนี้ซื่อๆไหมครับเนาะ จังสิเห็นนะครับ คันผู้ใดสนใจก็ หรือผู้ใดเอ่อ มีวิชาขอหวยขอโชคขอลาภอาจสิได้ก็ได้นะครับจังติดตามข่าวสารต่างๆนะครับข่าวสารต่างๆที่ ที่เคยเห็นที่ว่าเขาเจ้าได้เนาะ ได้มานี่ เขาเจ้ามาขอโชคขอลาภใช่ไหมครับได้ไหมถูกไหมครับเจ้าของบ้านเนี่ยถูก นะครับ คอมเมนต์เข้ามาเลยครับท่านผู้ใดอยากอยากอยากมาชมนะครับ อยู่บ้านเนี่ยบ้านพ่อเฒ่านะครับบ้านพ่อเฒ่าเนาะ บ้านพ่อตานะครับเพิ่นเพิ่น ที่มาที่ไปก็คือเพิ่นไปดักตุ้มเนาะไปดักตุ้ม ดักตุ้ม อยู่นำฝั่งพองนะครับอยู่อยู่ไฮ่ไฮ่เพิ่นนี่ สิมันเป็นกอไผ่แล้วก็เป็นฝั่งพองนะครับเนาะ นะครับ พยายามตุ่มมากก็ไปเจอปลาไหลแบบนี้นะครับ เอ๊ะ เพิ่นคือบ่อยู่ซื่อเนาะนี่เนาะ ปกติสินอนนิ่งนะครับ นอนนิ่งซื่อๆนะครับเนาะ เบิ่งหัวเพิ่นสิมี เบิ่งไกลๆครับ เบิ่งไกลๆ อืม เนาะ ตาก็โอเคปกตินะครับ แต่ปากเพิ่นอาจสิแหว่งๆ บ่แม่นแหว่งดอก มันก็สิห้อยส้นตุ่มนะครับ มัน มันติดตุ่มติดหยังแม่นบ่ แต่บ้องแดนๆตรงนี้นะครับ เห็นบ่ ผัดเป็นแดนสีขาวๆ เป็นแดนดอกๆครับ มันอาจสิไปส้นตุ่มก็ได้เนาะครับ ไปส้นไปกระแทกกับตุ่มหยังนะครับเนาะ นี่ครับ Winya บ่อยากจับหลายนะครับ เพราะว่าย่าน ย่านเพิ่นเฉามือเฉาหยังนะครับ ปกติสัตว์น้ำนี่ เพิ่นบ่มัก บ่มักให้คน อ่า จับอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสิลองขอโชคขอลาภเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยว Winya สิมี อ่า วิธีลองเบิ่งนะครับ ขอโชคขอลาภเพิ่นลองเบิ่ง ถ้าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภ ก็เลยบอกเพิ่นไว้ว่า ถ้าให้โชคให้ลาภ รางวัลใหญ่ๆหรือโชคลาภ ได้เงินก้อนใหญ่ๆเข้าบ้านนี่นะ สิเฮ็ดก่ออ่างให้เพิ่นอยู่นี่ เพื่อสิเป็นร่องก็ได้ เฮ็ดร่อง ร่องน้ำก่อสองสองสามก่อมา เอาดินมาใส่ เอาผักมาใส่นะครับ ใส่อาหารเพิ่นเป็นหมูเป็นไก่ก็สิให้เพิ่นไปเนาะ เพิ่นสิลองกินเบิ่งบ่นะครับ นี่ แล้วก็ปลาไหลเด้อครับ ใหญ่คันมัน คันวัดรอบโตเพิ่นนี่นะครับ รอบโตนี่ คันเฮาคิดเป็นนิ้วก็สิได้นิ้วหนึ่งพุ่นล่ะ รอบโตนี่ ก็สิใหญ่กว่านั้นพุ่นล่ะครับ เพราะว่า Winya จับนะครับ Winya จับนี่ มันเต็มมือไหมครับ ขออนุญาตนะ เอ้า จับอีกทีนึงก็ได้ เนี่ย เห็นไหมครับ นี่ นะครับ Winya จับสีเบิ่งดู เอา หู้ หู้ เบิ่งดูครับ ที่จับ จับนิ้วมือเฮาส้นกันพอดีไหมครับ เบิ่งความใหญ่เนาะ เฮาจับช่วงนี้ ขออนุญาตนะครับ จับทีนึงนี่ นี่ไหมครับ เนี่ย เนาะครับ ปลาไหลเผือกแท้ๆ ว่าสิบ่จับดอกครับ ก็อดบ่ได้นะครับ แต่จับสัมผัสเบิ่งนะครับ นี่ครับ ก็บ่อยากจับนะครับ เพิ่นว่า เขาเจ้าว่าหันจับแล้วมันก็คือสัตว์ของธรรมชาติอยู่ในคลองในหนองในบึงแม่นบ่ พี่น้อง คันผู้เคยเห็นปลาไหลเผือก ก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อครับเด้อ เป็นจั่งใดแน่ พ่อตาว่าโอ้ย กินบ่ลงดอกนะครับ ผู้ใดเห็นก็ว่ากินบ่ลงนะครับ เพราะว่าบ่กล้ากินเพิ่นดอก จั่งใดก็มีแต่สิเลี้ยงนะครับ ก็เลยว่าสิขอโชคขอลาภเพิ่น ถ้าให้โชคให้ลาภก็สิเลี้ยง Winya ก็สิก่อนะครับ ก่อหันเพิ่นให้โชคให้ลาภอีหลีก็สิเฮ็ดแท่นน้ำ ที่เฮ็ดแท่งน้ำไว้นี่ละนะครับ ก็สิเอาแหนเอาจอกมาให้เพิ่นอยู่นะครับ ให้เพิ่นอยู่ตรงนี้ งามๆนะครับ งามๆนะครับ แล้วก็ก็สิหาอาหาร ก็เพิ่นก็สิกินหมู กินเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อปลานะครับ เพิ่นสิกินเนาะ ครับ หอยจังซี่นะครับเนาะ เพิ่นสิกินลักษณะแบบปลาเนาะ ตอนมันก็แปลกพี่น้อง แปลกตรงที่ว่า เป็นจังสีสันแบบนี้ ร้อยทั้งร้อยปลาไหลนี่หรือพันในในล้านตัวสิมีจังซี่จักตัวบ่สีทองแบบนี้นะครับ นะ Winya คิดว่าล้านตัวสิมีจักตัวบ่ลักษณะแบบนี้ สีทองแบบนี้นะครับ หนึ่งในล้านบ่ฮะ หนึ่งในล้านบ่แม่พี่น้อง มึงดู นี่ถ่ายอยู่บ้านถ่ายอยู่บ้านเนาะบ้านตาเสียงหลานเสียงตาคุยกันแซวแซวครับ บ่ได้ตกแต่งหยังเลยครับมันเป็นเรื่องจริงนี่ กะละมังตรงนี้เอาพี่น้องลองคิดเบิ่งว่ากะละมัง กะละมังใหญ่ๆจังซี่เอา กะละมังตัวนี้ประมาณ เมตรได้บ่ครับความกว้างนะครับ ความกว้างของของ ของกะละมังตัวนี้ประมาณเมตรหนึ่งนะครับหรือซั่นก็เก้าสิบนะครับ ตัวนี้นะถ้าปลาไหลเบิ่งดูบัดนี้ความยาวของปลาไหลเอา หัวอยู่ฝั่งพี่อ่าแนมเบิ่งเด้อพี่น้อง อ่าพี่น้องลองวัดเบิ่ง บ่บ่ถึงเมตรประมาณเก้าสิบกว่านะครับเก้าสิบเท่าใดนั้นบ่ฮู้นะครับนี่เอาเดี๋ยวเพิ่นสิให้หวยบ่นี่ลองเบิ่งดูครับ เพิ่นสิเป็นรูปร่างใดแน่เอาลองเบิ่งครับ นี่เบิ่งดูหางหางยังงอขนาดหัวอยู่กะละมังฝั่งนี้ เห็นบ่หางก็ยังงออยู่ก็บ่งบอกว่าปลาตัวนี้ประมาณเกือบ เกือบเมตรนะครับ แต่น้ำหนักเท่าใดก็บ่ได้ชั่งเบิ่งนะครับเนาะเพราะว่าบ่อยากจับเพิ่นเนาะ เราไปยังจังอ้วนกว่าหมู่ผิดปกตินะครับสิอ้วน ปลาพองปลาหนองคืออ้วนนะครับปลาพองลำน้ำพองนะครับ อ้วน หัวหือเพิ่นเห็นบ่หัวนี่ใหญ่อ้วนสมบูรณ์เลยเห็นบ่ คือสมบูรณ์กับหัว หัวเพิ่นนี่เห็นบ่หัวหัวเพิ่นเห็นบ่เนี่ย นะครับเนี่ย กับตัวนี่สมดุลกันหมดนะครับ ไม่ว่า บ่ว่าแต่จะเป็นตั้งแต่หัวจดจดหางเลยเพิ่นสิสมบูรณ์แบบเลยเห็นบ่ครับเนี่ย แม่นบ่ ส่วนมากปลาไหลมันสิจ่อยๆนะบางโตนะครับอ้วนๆก็สิมีอยู่หั่น แต่มันแปลกตรงที่สีนะครับสีทองทองอีหลีอีหลอเลยนะครับสีทองเนี่ย สีทองอีหลีอีหลอเลย เอาเบิ่งให้ดีเด้อพี่น้องเอาสังเกตเบิ่งให้ดีแต่พี่น้องคันมีโชคมีลาภนะครับนะ คันอยากมาชมก็มาชมได้นะครับ บ้านหนองผือหมู่ห้าเด้อตำบลทุ่งโป่งอุบลรัตน์ขอนแก่นนะครับ มาชมเบิ่งได้นะครับ ผู้ใดขอหวยเป็นก็มาลองขอเบิ่งก็ได้ นะครับ อืม นี่ นะครับ เดี๋ยวสิหาอาหารให้เพิ่นกินอยู่นะครับเนาะอาจจะเป็นหมู หรือไก่หรือหอยต่างๆพวกนี้เนาะก็สิหามาให้เพิ่นกินอยู่ นะครับ อืม อืมนะครับนะ นี่แหละครับ เบิ้งนี่ครับ นี่ โอ้ แดนๆตรงนั้นสีขาวๆนี่ บ่งบอกอีหยังนะครับ หัวเพิ่นอาจสิโดนชนโดนกระแทกนะครับเนาะ เนี่ย ยาวประมาณเก้าสิบหรือร้อยเมตรร้อยเซนติเมตร เมตรหนึ่งบ่ได้บ่ครับ บ่ทันได้วัดนะครับเนาะ ก็เชื่องดีอยู่นะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยว Winya ก็สิหาอาหารมาให้เพิ่นกินเบิ่งมันสิกินเพิ่นสิกินบ่นะครับเนาะนี่เด้อครับเด้อ สนใจมาเบิ่งได้นะครับปลาไหลทองปลาไหลเผือกนะครับปลาไหลเผือก ปลาไหลเผือกโอ้ นะครับ ปลาไหลเผือก นะครับ อืม โตงามครับเสมอโตนี่บ่มีจอยนะครับโตเสมอกันเป๊ะเลย ทรงรูปร่างเพิ่นนี่ดีมากทรง หัวแม่นบ่ หัวกับหัวกับโตนี่ทอกันไปเบิดเลยครับนี่เห็นบ่ ร่างทอกันไปเบิดเลยเห็นบ่ นะครับ เนี่ย นะครับก็บอกถึงว่าโตบักใหญ่มากนะครับใหญ่พองาม ใหญ่พองามนะครับใหญ่พองาม นี่ครับ อืม อยู่บ้านเลข เพิ่นได้นะครับบ้านเลขที่เพิ่นสองหกนะครับ บ้านที่สองหกหมู่ห้านะครับ นะครับตา เป็นคนได้มานะครับแต่ก็บ่กล้าเห็นแล้วก็บ่กล้ากินดอก <laughs> เนาะ แต่ Winya เองก็บ่กล้ากินคือกันเห็นสิ ผู้ใดเฮ็ดก็สิบ่กินนะครับ เอาปล่อยคือเก่านั่นนะเนาะ แต่ว่าเอาไว้ขอหวยเพิ่นจักคราวก่อนเนาะ นั่นล่ะพี่น้องมันแปลกๆของแปลกก็เลยมาให้เบิ่งนะของแปลก ปลาไหลแปลกนะครับเด้อปลาไหลสีทอง เคยเห็นปลาไหลสีทองบ่พี่น้องนี่ล่ะปลาไหลสีทองนะครับสีทองอีหลี นะครับทองทองเหลียงหุ้ยนะครับเหลียงงาม เหลียงเผือกก็ว่าได้ปลาไหลเผือกนะครับเนาะปลาไหลเผือก นะครับเดี๋ยว เออ Winya ก็สิหาแนวให้เพิ่นกินนะครับนะหา จอกหาแหนให้เพิ่นอยู่นะครับถ้ามีผักบุ้งให้เพิ่นอยู่แล้วล่ะนะครับเนาะ ครับผม อ่ะบ่มีหยังหลายพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งของแปลกเนาะปลาไหลเผือกนะครับ นะครับปลาไหลเผือกเด้อนะครับปลาไหลเผือกเด้อนะครับ นี่แหละ ปลาไหลเผือกนะครับอ่ะพี่น้องคันว่ามีประโยชน์เนี่ยกดไลค์กดแชร์นะครับให้ผู้อื่นเบิ่งนำนะครับ กดแชร์ไปให้ผู้อื่นเห็นนำเนาะปลาไหลเผือก บ่เห็นกันง่ายๆนะครับปีปีใหม่เข้ามาเนี่ย เมื่อวานนี่วันที่ อ่า วันที่สี่นะครับเพิ่นได้วันที่สี่นะครับ วันที่สี่ นะครับ นี่นะครับ วันที่สี่ แปดค่ำเนาะ วันที่สี่แปดค่ำครับ เมื่อวานเนาะ วันพระ อ่ะ สำหรับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หมู่เห็นนำนะครับเด้อ ของแปลกปลาไหลเผือกใหญ่ แปลก อ่า ปลาไหลเผือก ปลาไหลทองนะครับ ปลาไหลสีทอง ครับ คลิปนี้อันมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์พี่น้องเด้อ กดให้พี่น้องให้เห็นนำนะครับ ครับ สวัสดีครับ โอ้ เป็นเลขงามขนาดครับผม